สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีกรกฎกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายนะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ประจำเดือนกันยาตุลาพฤศจิกานะคะ 3 เดือนนี้นะคะ ผลของคำทำนายนะคะ 2566 นะคะ โอเค ต้องขออภัยที่แบบมาล่าช้ามากๆ เพราะว่านีน่าติดภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของการคิวดูดวงค่อนข้างยาวนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา น่าจะยาวประมาณ10 วันอะ <laughs> คือยาวแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เลยไม่สามารถอัดคลิปได้เนาะ โอเค ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ ninatarot.online.com ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะ แบบส่วนตัวคือสามารถแอดนีน่าทาโร่มาได้เช่นเดิมนะคะ แอดนีน่าทาโร่นะ โอเคค่ะ ที่บ้านตอนนี้คือฝนตกนะคะ อาจจะได้ยินเสียงฝนนะคะ ก็จะพยายามแบบว่าให้เอาไมค์อยู่ใกล้ๆปากมากที่สุดนะคะ อ่ะ มาดู ต้องบอกกันว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดฟังแบบมีสตินะคะ <laughs> ฟังแบบมีสติเนาะ โอเค มาดูพลังงานความเป็นไปในบ้านของคุณก่อนนะว่ามีพลังงานอะไรที่ พลังงานดีหรือว่าพลังงานด้านลบหรือเปล่านะคะ ใบแรกกันเลย <coughs> ใบแรกนี่คือ 4 ดาบเลยนะ กรกฎ The Hermit นะคะ 1 ถ้วย The Magician นะคะ Wheel of Fortune 6 ไม้เท้า 7 ถ้วย 2 ดาบนะคะ 2 ทุ่มแล้วนะเนี่ย โอ้ เด็กถือดาบนะคะ สุดท้ายก็คือ เด็กถือไม้เท้านะคะ ขอดูเจ้าที่ที่บ้านนะคะ เจ้าที่ที่บ้านของคุณเป็นยังไงบ้าง ท่านใจดีไหม คอยช่วยเหลือดูแลคนในบ้าน ปกป้องคุ้มครองคนในบ้านหรือเปล่า เจ้าที่ คอยช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองคนในบ้าน แต่ท่านบอกว่าพลังงานในบ้านไม่ค่อยดี มักจะมีเรื่องราวแบบแปลกๆอยู่ตลอดเวลาในบ้านนะคะ มีเรื่องราวแปลกๆในบ้าน แต่ว่าพลังงานยังดีอยู่นะ คอยคุ้มครองสิ่งที่เป็นอันตราย ความชั่วร้ายนะคะ พลังงานในบ้านเนี่ย เดี๋ยวนี้นะขอดูก่อนนะ ว่าทุกครั้งที่คุณทำบุญให้กับเจ้าที่ที่บ้านท่านได้รับบ้างหรือเปล่านะคะ ได้รับบ้างไหม ได้รับนะคะ ท่านบอกว่าได้รับบุญจากที่พวกคุณส่งไปให้กับท่านอยู่บ่อยๆ แต่ ท่านบอกว่า เหมือนคุณห่างอะ เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบ อาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่งยกบุญให้กับท่านสวดมนต์ไหว้พระให้กับท่านแต่ช่วงนี้คือท่านบอกว่ามันห่างเกินคำว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วอะนานๆแบบคุณถึงจะไหว้ยกบุญนึกถึงท่านนะคะแต่ทุกครั้งท่านได้รับบุญ หรือบางทีเวลาที่คุณจะสวดมนต์ไหว้พระหรือยกบุญให้กับท่านทีไรมันมักจะแบบมีเหตุขัดขวางขัดข้องทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นในช่วงของการยกบุญให้กับท่าน ท่านบอกแบบนั้นท่านมีอะไรที่อยากจะให้คุณทำให้ไหมนะคะหรืออยากได้อะไรจากคุณหรือเปล่าเนาะ มีไหมเหรอ คือท่านบอกว่าอันดับแรก สิ่งที่นีน่าเห็นก็คือ บางบ้านบางท่านนะคะอาจจะมีศาลเจ้าที่อยู่แล้วก็ ในตรงเขาเรียกว่านะ ตรงศาลของท่านอะ มีเศษกิ่งไม้ใบไม้หล่นร่วงอยู่เยอะ ท่านบอกแบบนี้ 2เป็นพลังงานของคนในบ้าน ไม่อยากให้มีความขัดแย้งกัน ไม่อยากให้ท่านบอกว่าท่านไม่ชอบความ แย้งกันขัดแย้งกันหรือเอาชนะซึ่งกันและกันนะคะคือมันไม่เชิงว่าทะเลาะกันแต่แค่แบบความคิดแตกต่างกันเท่านั้นท่านบอกแบบนี้คนในบ้านส่วนใหญ่ความคิดค่อนข้างแบบไม่ค่อยเหมือนกันอะไรประมาณนี้ท่านบอก สิ่งที่ต้องการก็คือทำความสะอาดบ้านให้กับท่านเพราะว่ามันมีเศษต้นไม้อะไรนะเศษอะไรนะเศษกิ่งไม้อะค่ะมันหล่นร่วงปลิวอยู่บริเวณที่บ้านของท่านอะที่ศาลของท่านอะแล้วก็มีน้ำขังบริเวณในตัวศาลของท่านนะท่านบอกว่ามันมีน้ำขังด้วยนะท่านบอกแบบนี้ นะคะ แล้วก็มีไอ้นั้นน่ะคือน่าเห็นเป็นภาพแบบ มันชอบแบบมีนกมาเกาะที่ศาลของท่านแล้วก็ทำความสกปรกให้กับท่านนะท่านบอกแบบนั้นนะคะ ลักษณะเหมือนแบบต้องทำความสะอาดให้ท่านนั่นแหละนะคะทีนี้ ไมค์อยู่ตรงนี้เนาะนี่น่าจะพยายามพูดให้ใกล้ๆไมค์นะเพราะว่าฝนมันตกละมันกลัวจะได้ยินเสียงฝนมากกว่าเสียงนี้นะคะ พลังงานในบ้าน มันจะมีโซนหน้าบ้านกลางบ้านแล้วก็หลังบ้านใช่ไหมคะ นีน่ายืนอยู่หน้าบ้านของคุณแล้วก็หันหน้าเข้าไปในบ้านของคุณนะนีน่าดูภาพเป็นโดยรวมก่อนนะพลังโดยรวมก่อน พลังงานหน้าบ้านดีมาก พลังงานหน้าบ้านดีมากกับพลังงานหลังบ้านดีมากหน้าบ้านคือรับทรัพย์จุดรับทรัพย์เป็นจุดศูนย์กลางที่เหมือนกับว่าพลังงานแบบเกี่ยวกับเรื่องของเงินอะไหลเข้ามาตลอดเวลาไหลเข้ามาตลอดเวลา <coughs> นะคะแต่ บริเวณกลางบ้านของคุณอะ คือเข้าใจว่าบางบ้านอาจจะแบบไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ค่อยเรียบร้อยอาจจะแบบของเยอะอาจจะรกไปหน่อยอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ ตรงบริเวณกลางบ้านไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรของพวกคุณนะแต่ท่านบอกว่าถ้ากลางบ้านคือเป็นห้องนอน ถ้ามันเป็นห้องนอน จุดนั้นน่ะตรงกลางบ้านถ้ามันเป็นห้องนอนน่ะพลังงานของตรงจุดเนี้ยคือหนึ่งจะเป็นพลังงานของความ นิ่งความเงียบความสงบความนิ่งนี่หมายถึงว่า คนในบ้านนิ่งไหมนิ่งแต่ เงินเนี่ยสิ เงินมันหมุนเข้ามาจริง เงินหมุนเข้ามาจริงแล้วก็ ความนิ่งเนี่ย จะบอกว่าไงดีมันเป็นฟีลลักษณะเหมือนแบบ คือ ของความเฉื่อยอะความนิ่งคือความเฉื่อย ไม่รู้ว่าเป็นห้องอะไรของพวกคุณที่อยู่กลางบ้านนะท่านบอกว่ามันเป็นความนิ่งความเฉื่อยความไม่กระตือรือร้น อะไรประมาณนี้ท่านบอก ท่านบอกแบบนี้ เงินเนี่ยหาเก่งอะหมุนเงินเก่งหาเงินเก่ง ถามว่าอุดรอยรั่วของบ้านได้ไหมรอยรั่วของการเงินได้ไหมได้ แต่ พอคุณหาได้อะมันจะมีเหตุให้ออกแต่คุณยังเก็บเงินได้อยู่ มันจะเป็นอารมณ์ฟีลประมาณนั้นกลางบ้านไม่ค่อยดีนะคะเป็นพลังงานของความมืดความหม่นหมองความเฉื่อยชาความไม่กระตือรือร้นอะไรประมาณนี้เหมือนต้องเหนื่อยอยู่แค่คนเดียวคำว่าเหนื่อยคนเดียวคือ เป็นเสาหลักของบ้าน ซึ่งบางทีบ้านหลังเนี้ยที่พวกคุณอยู่เนี่ยหนึ่งอาจจะอยู่กันหลายคนเป็นครอบครัวใหญ่จะมีอยู่คนใดคนหนึ่งที่ต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวแล้วจะเหนื่อยอยู่แค่คนเดียวส่วนที่เหลือคือเหมือนแบบว่าเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็น feel แบบ รอกินรอใช้อะไรประมาณเนี้ยด้วยอะไรประมาณเนี้ย หาเงินอยู่คนเดียวแต่อีก 4-5 คนนี่คือไม่ได้หา อยู่นิ่งๆเฉยๆแบบเฉื่อยชาอะไรประมาณเนี้ยคือมันจะเป็น feel ประมาณนั้นแล้วก็ มันเป็นลักษณะเหมือนแบบ ถ้าใครที่อยู่บ้านหลังนี้นานๆเนี่ยคือจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบเหนื่อยพลังงานของความเหน็ดความเหนื่อยจากการทำงานจากการหาเงินแล้วอยากพักผ่อน อยากอยู่แบบสันโดษอยากอยู่คนเดียวเงียบๆไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร นี่คือพลังงานที่เห็นอยู่ในบ้านแต่ถ้าเป็นพลังงานที่แบบว่าเป็นสิ่งลี้ลับ เท่าที่ดูจากตรงบริเวณรอบๆบ้านของพวกคุณไม่มี แต่เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากกว่า ที่น่าเห็นนะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นนะมีบารมีของครุฑ พญานาค มีพี่ไข่วัดเจดีย์ด้วยมีพระพิฆเนศ มีปู่ฤาษี พระเจ้าตากสินมหาราชก็อยู่ คือพลังงานเยอะมากแล้วก็พลังงานของพระนเรศวรมหาราชก็อยู่ เยอะมาก นะคะเยอะ เพียงแค่พลังงานของฮวงจุ้ยบ้านอะตรงกลางบ้านมันไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้เท่านั้น เป็นความเหน็ดเหนื่อย จากการทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัวมันเลยเหนื่อยหาคนเดียวแต่ว่าคนที่ใช้เงินด้วยมันเยอะอะไรประมาณนี้มันเลยเป็นความเหน็ดเหนื่อยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าการปรับ บ้านสภาพบ้านเนี่ยคือเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ไม่สามารถบอกได้ตรงนี้เพราะมันเป็นดวงทั่วๆไป ไม่ใช่ดวงส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเวลาจะแก้มันต้องแก้เป็นทีละบุคคลนะคะบอกแบบนี้ก่อนพลังงานของที่บ้านแต่พลังงานหน้าบ้านของคุณน่ะดีมาก คือคิดอยากได้อะไรคือมันได้ ได้ง่ายมากอะไรประมาณนี้ นะคะ อ่ะโอเคมีอะไรอีกไหม เดี๋ยวนะ คือภาพที่เห็น คนในบ้าน เดี๋ยวนะนี่น่าเห็นเป็นภาพแบบ ให้ระวังในเรื่องของการ ล้ม หกล้มเดินเตะเก้าอี้ หรือว่า โดนมีดบาดอะไรเงี้ยอย่าให้มีดบาดเลยอันนี้น่ากลัว <laughs> กลัวมากมีดบาด หรือบางทีช่วงนี้ให้ระวังจะมีคน ภายนอกนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้ หรือ ไม่ใช่คนในบ้าน เป็นคนภายนอกเป็นญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือพลังงานในบ้านนะคะอ่ะ ทักให้ประมาณนี้ก่อนเนาะทีนี้เรามาดูว่า ท่านน่ะจะพูดถึงพวกคุณว่ายังไงบ้างอันดับแรกท่านบอกว่า พวกคุณน่ะชอบสันโดษ กรกฎชอบสันโดษชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆแบบเงียบๆสบายๆอยากนอนพักผ่อนอยากเหมือนอยากพักฟื้นอะไรบางอย่างอยากให้แบบเรื่องที่มันเคยกังวลใจให้มันหมดไปท่านเลยบอกว่าไปพักผ่อนสิไปเที่ยวไปผจญภัย นะคะตอนที่ท่านบอกแบบนี้แล้วก็ท่านบอกว่าคุณชอบสวดมนต์ไหว้พระนะ เวลาที่คุณเนี่ย อะไรนะ เวลาที่คุณไหว้พระไหว้อะไรอย่างเงี้ยคือคุณมักจะมีดอกไม้มาถวายท่านอยู่ตลอดเวลาแล้วท่านก็ได้รับดอกไม้จากที่คุณไหว้นะคะแล้วท่านก็บอกด้วยว่าให้อภัยตัวเองนะให้อภัยคนอื่น ปล่อยเรื่องราวเก่าๆทิ้งไปท่านบอกแบบเนี้ยคุณน่ะเหมือนเจอใครสักคนหนึ่งที่ ทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณแบกความเสียใจอะไรบางอย่างจากใครคนนั้นอยู่อยากได้รับคำพูดคำว่าขอโทษจากคนคนนั้นอยู่ นะคะท่านเลยบอกว่า ให้อภัยตัวเองให้อภัยเขา ปล่อยเรื่องราวเก่าๆทิ้งไปปล่อยวางความผิดพลาดหรือใครที่เคยตำหนิอะไรเราก็ตามคือปล่อยวางมันไปนะคะสวดมนต์ไหว้พระถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจกับการ ตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ตามขอให้คุณลองหาเหตุและผลในสิ่งนั้นมาตัดสินใจดูนะคะแล้วก็ใบนี้เหมือนเดิมคือเป็นลักษณะเหมือนแบบไปพักผ่อนไปเที่ยวให้มันสบายใจไปรีแลกซ์ตัวเองนะคะ แล้วก็ อันเนี้ยบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น นะคะคุณจะมีความเป็นตัวของคุณเองคุณจะมีความโดดเด่น นะคะในท่ามกลางสายตาของใครหลายๆคนคุณจะมีความเด่นมากนะคะท่านบอกแบบนี้ เนาะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญเช่นไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยรู้สึกว่าเสียงฝนมัน อันเนี้ยมากอ่ะเดี๋ยวขอใช้ไมค์ถือแล้วกันเนาะ คือน่ามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็บางทีคือแบบไม่ทานเนื้อสัตว์ใหญ่ด้วย ใช่ไหมคะ แล้วท่านก็บอกว่าเจ้าที่ท่านบอกว่าท่านน่ะเมตตาคุณมากเอ็นดูคุณมากๆคอยอบอุ้มคุณเอาไว้อยู่ นะคะคอยอบอุ้มคุณเอาไว้อยู่ แล้วก็ ท่านบอกว่า แค่คุณเนี่ยได้เป็นที่รักของใครบางคนก็เพียงพอแล้ว ก็คือแค่คุณเป็นที่รักของท่านก็พอแล้วแหละคือไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าให้ใครมารักคุณหรอกท่านบอกแบบเนี้ย แค่ท่านก็พอแล้วที่รักคุณ ท่านบอกประมาณแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เปิดวิสัยทัศน์ของตัวเองให้มันกว้าง เปิดใจให้มันกว้าง นะคะเปิดใจให้มันกว้างท่านบอกแบบนี้ แบกรับความเสียใจเอาไว้อยู่มันไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นคือ ให้อภัยซึ่งกันและกัน อันนี้คือท่านพูดถึงพวกคุณนะคะทีนี้เรามาดูกันซิว่าไพ่นี้อยากจะบอกอะไรคุณเนาะก็คือเป็นคำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณแล้วกันนะคะนี่น่าหยิบมา4ใบ เนี่ยนะ ใบแรกนะคะบอกว่า สถานการณ์ในบ้านของคุณมันจะดีขึ้น ไม่ว่า มันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตาม นะคะ มันจะดีขึ้นรวมถึงสุขภาพของคนในบ้านด้วยเช่นกัน นะคะมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะอันดับแรกคือท่านบอกว่าเปิดใจให้กว้างก่อนนะ เปิดใจให้กว้างกว่าเปิดใจให้กว้างก็คือ ขอให้คุณจงเชื่อตัวเองอะ เชื่อในตัวเองเชื่อในชีวิตของตัวเอง เปิดใจให้กว้างคืออย่างเช่น สมมติว่า บ้านของคุณแบบมันมีประตูอยู่2บานหน้าบ้านกับหลังบ้านถ้าประตูหน้าบ้านมันปิดเอาไว้หน้าบ้านของคุณจะต้องเปิดเอาไว้เพื่อ อะไรเพื่อให้สิ่งดีมันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณปิดกั้นทั้ง2ประตู2บานไม่ได้อะไรประมาณนี้ท่านบอกว่าเลยต้องใจกว้างนะคะคุณเปิดใจให้กว้างๆหน่อยเชื่อในตัวเองแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะผ่านไปแล้วก็ตามขอให้เชื่อว่าสิ่งที่ดีกว่าจะต้องมาถึงแล้วก็ เต็มใจปล่อยวางอดีตนะ ปล่อยวางอดีต แล้วก็พร้อมเปิดรับ สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ท่านพูดคำนี้ย้ำอีกแล้วนะ ก็คือเหมือนคุณจะทะเลาะกับใครอ่ะ มันไปทะเลาะกับใครมาก็ไม่รู้อ่ะ รักตัวเองให้มาก ปฏิเสธคนอื่นบ้างก็ได้นะ คนที่เขาเรียกร้อง เวลาของคุณไปเยอะมากแล้ว คนเหล่านั้นเขาเรียกร้อง ความเป็นตัวของคุณมากจนเกินไป ปฏิเสธพวกเขาบ้างก็ได้ บางทีคุณอาจจะแบบไม่กล้าปฏิเสธพวกเขาใช่ไหมล่ะ นะคะ ยกจิต ใต้สำนึกของคุณให้อยู่เหนือโลกมายาทั้งหมด นะคะ แล้วก็ท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะทุกอย่างกำลังจะไปได้ด้วยดี นะคะ แค่คุณใช้ชีวิตให้เรียบง่าย ทำชีวิตของตัวเองให้ง่ายขึ้น ภาระของคุณที่คุณแบกเอาไว้มันจะเบาลง นะคะ ปลดปล่อยอัตราของตัวเองสิ อัตราตนมันสูงเกินไปอ่ะ ปลดปล่อยมันบ้าง แล้วก็ทำความเข้าใจใหม่ สิ่งที่คุณอยากพิสูจน์ ไอ้นู่นอยากไอ้เนี่ย คุณไม่ต้องพิสูจน์แล้ว ท่านบอกแบบเนี้ยนะคะ ปลดปล่อยภาระทุกอย่างด้วยใจ แล้วก็เปิดใจให้มันกว้างๆ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ปัญหาความยุ่งเหยิงความวุ่นวายของจิตใจคุณมันก็จะเบาบางลง และคุณจะค้นพบกับชีวิตที่น่าอัศจรรย์นะคะ ท่านบอกฝากบอกแบบนี้นะ แล้วก็รักตัวเอง รักคนอื่นไม่พอรักตัวเองด้วย <laughs> ทุกสถานการณ์ที่คุณเจอ ภายนอกมันจะเป็นยังไงก็ตามก็คือขอให้รักตัวเองเอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หว่านเมล็ดพันธุ์อะไรเอาไว้คุณจะได้สิ่งนั้นแหละ ท่านบอกแบบนี้ <laughs> ฝากบอกใครอ่ะ <laughs> นะคะ ท่านบอกว่า ขอให้จำไว้ว่าสิ่งที่คุณคิด หรือสิ่งที่คุณได้ลงมือทำ สักวันหนึ่งมันจะกลับมาหาคุณไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ประโยคนี้สำคัญมากท่านฝากบอกแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ นี่นาก็ขอเป็นสื่อกลางให้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเนาะ เพราะว่าฝนเริ่มแบบเสียงจะดังแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่นะคะใน EP หน้า ที่สำคัญนั่นคือรักษาศีล5กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ